สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยฮะปี สองห้าห้าแปด แล้ว ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าช่วงนี้เกมสมาร์ทโฟนกำลังมาแรงนะ ภาพบางเกมเนี่ยก็ไม่แพ้เกมคอมเลยทีเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวกูนึกบทแป๊บหนึ่ง นอกจากจะพกพาง่ายแล้ว ความบันเทิงเนี่ยก็ไม่แพ้เกมคอนโซลหรือเกมคอมพิวเตอร์เลย ผมก็เลยอยากฉวยโอกาสที่จะรีวิวเกมเกมหนึ่งที่อยากให้ท่านผู้ชมได้สัมผัสกับมันสักครั้งหนึ่งรับรองว่าจะติดใจแน่นอนใน Kill Me Again ทำให้ติดเชื้อ
ใช่เหรอวะ
ก็ก็ใน Play Store มันเขียนอย่างนี้นี่หว่า ผมพยายามดู trailer ตัวนี้ซ้ำไปซ้ำมาเพื่อที่จะหาเนื้อเรื่องมาสรุปให้ท่านผู้ชมได้ฟังกัน แต่ว่ามันก็ไม่ได้บอกอะไรเรามากเลย สรุปได้แค่เพียงว่าเราตกอยู่ในยุคที่มีซอมบี้เต็มไปหมด และสิ่งที่เราต้องทำก็คือเกมแนวซอมบี้ทั่วๆไปที่ต้องเอาชีวิตรอดจากพวกห่าฝูงซอมบี้ด้วย นั่นอะไรนะ Butcher หรือไง โอ้โห ตัวเกมจะเป็นเกมแนว puzzle เรียงสีเหมือนที่เราเคยเห็นกันมานมนานนะ ถ้าคุณชอบเล่นเกมแนวเช่น Candy Crush Saga อะไรเจมๆแล้วว่าอันนี้ลืม หรือว่าเกม Honey Pop
Oh yes. Oh. Oh.
พอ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 เอาเป็นว่าถ้าชอบเกมแนวนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง นี่นี่พูดจริงนะ เรามาพูดถึงในส่วนตัวเกมกันดีกว่า ตัวเกมมีให้เลือก เอ้ยนี่มันไม่ใช่เกมนั้น มึงเอามาผิดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะเนี่ย เออ อันนี้แหละ ตัวเกมจะถูกแบ่งเป็น stage stage ให้เราเลือกเล่นนะ ยิ่ง stage สูงขึ้น ความยากก็ตามมา หน้าจอ interface ในการเล่นเกมก็จะประมาณดังเช่นหน้าจอนี้ เราต้องทำการเรียงสีเพื่อที่จะให้ตัวละครเราทำการโจมตีซอมบี้ได้ โดยมีเงื่อนไขในการโจมตีคร่าวๆก็คือว่า ถ้าคุณเรียงสีครบสามสีจะทำการยิงด้วยปืนเล็กหรือปืนพกนั่นเอง แต่ถ้าได้สี่สีขึ้นไปเนี่ย เราจะทำการยิงด้วยปืนปืนขนาดกลาง Assault Rifle หรือพวกลูกซองนั่นเอง แล้วถ้าคุณเรียงได้ห้าสีขึ้นไปจะมี item ขึ้นมาให้เราได้ใช้กัน ซึ่ง item ดังกล่าวเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าคุณเรียงสีอะไรได้ก็จะได้ item นั้นไปนะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเรียงสีเขียวได้ห้าสีคุณจะได้ heal มาเพิ่มเลือด ถ้าเรียงสีเงินได้ห้าสีคุณจะได้โล่ที่ buff ตัวเองให้เป็นอมตะชั่วคราว แล้วก็จะมีท่า action พิเศษที่จะติดตามสายตัวละครนั้นๆด้วย อันนี้ต้องไปสัมผัสกันเองเดี๋ยวคลิปยาว นอกจากการใช้อาวุธปืนในการโจมตีซอมบี้แล้ว ในกรณีซอมบี้บุกเข้ามาประชิดตัว เราจะทำการใช้อาวุธระยะประชิดแทน ซึ่งอาวุธระยะประชิดนี้ขึ้นอยู่กับสายตัวละครที่เราเล่นด้วย นอกจากจะต้องคำนึงถึงอาวุธที่ต้องใช้แล้ว ยังต้องคำนึงถึง unit ที่เราต้องเจอด้วย ไอ้ซอมบี้ในเกมนี้มันก็ไม่ใช่มีแต่พวกที่เดินกระย่องกระแย้งมานะสิ และมีหลายชนิดที่คุณต้องระวังตัวเป็นพิเศษด้วย เช่น ไอ้พวกที่ dash มาข่วน ไอ้นี้ dash มาจับนมเล่า ไอ้พวกมันหนักปัดหน้าหาย โอ้โห และไอ้พวกที่กระโดดดูดคอ แม่งซอมบี้เกมนี้หื่นว่ะ อ้าวเฮ้ย ลืมแนะนำตัวละคร นี่กูพลาดไปได้ไงวะเนี่ย ตัวละครที่มีให้เลือกเล่นอย่างแรกเลยคือ Hit Woman สาวพราวเสน่ห์ผมไม่เห็นดาบเธอเลยเนี่ย เธอมีความถนัดในการใช้ดาบซามูไรและมีความคล่องแคล่วรวดเร็วเป็นจุดเด่น ต่อมาก็คือ Advanced Soldier หนุ่มใหญ่ครึ่งไซบอร์กที่มีโล่อันบาเอกเป็นอาวุธประจำกายขนาดที่ว่ากัปตันอเมริกายังอายเลย แน่นอนว่าจุดเด่นของเขาคือความถึกความทนความแท้งนั่นเอง และรู้สึกว่าจะมีตัวใหม่มาด้วยซึ่งผมหา intro ของเธอไม่ได้นั่นคือ Researcher ที่มีอาวุธประจำกายก็คือกระเป๋าพยาบาล โอ้โห เอากระเป๋าพยาบาลไล่ฟาดซอมบี้ไว้เฮ้ยโคตรเทพเลย ซึ่งตัวนี้ใน ไอ ดี ผมก็ดันไม่มีซะด้วยก็ขออภัยที่ไม่ได้แนะนำเธอในคลิปนี้นะ อันที่จริงตัวเกมของเกมนี้สามารถเสพเนื้อเรื่องได้จากหนังสือที่เราเก็บได้ตามโหมดเนื้อเรื่อง เพราะยิ่งเล่นไปเนี่ยหนังสือมันก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆให้เราอ่านนะ ถ้าขยันอ่านหน่อยก็ลองอ่านดู มีทั้งข้อมูลตัวละครเราข้อมูลซอมบี้ยิ่งข้อมูลซอมบี้นี่ยิ่งเก็บได้ก็จะได้รางวัลเพิ่มด้วยนะ แล้วก็ตัวละครแจก quest ยิ่งทำมากความสัมพันธ์ยิ่งมา ผมไม่ลงรายละเอียดมากนะเหลืออีกหนึ่งนาทีแล้วเดี๋ยวไม่ทัน นอกจากโหมดเนื้อเรื่องแล้วก็ยังมีโหมดของ Challenge Mode ให้เราได้เล่นอีกด้วย ซึ่งเป็นโหมดที่ว่า ให้เราเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าเลือดจะหมดหลอดกันไปข้างหนึ่ง ยิ่งอยู่นานแต้มยิ่งมากขึ้น เอาไปแลกของในเกมได้มากมาย แรกๆมันก็ไม่มีอะไรหรอก แต่พอหลังๆนี่สิ หืดขึ้นคอเลย ไอ้บ้ามันจะตีแรงไปไหนวะเนี่ย กูเจ็บโอ้ย เกมนี้มีระบบกิลด์ด้วยนะ แต่ผมไม่เคยเข้าหรอกเลยไม่มีข้อมูลจะมา present สักเท่าไหร่ไงก็ เอาไว้แค่นี้แล้วกัน มันจะห้านาทีแล้วโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไงก็ลองไปหากันเล่นนะครับกับ Kill Me Again ทำให้ติดเชื้อ โหลดฟรีทั้ง Android และ iOS เลยนะ ลองไปหาโหลดกันดู
ไปโหลดมาเล่นเลยปะ
ไม่อะช่วงนี้ติด Seven Knights